บนพื้นที่ดอยสูง ซึ่งเป็นพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริดอยตุง และพื้นที่ข้างเคียง โรงเรียนเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นบ้านหลังที่สองของน้องๆ นักเรียนค่ะ และน้องๆ มีภาษาที่เป็นภาษาแม่ที่หลากหลาย แต่ถึงแม้ว่าจะมีภาษาที่หลากหลาย น้องๆ เหล่านี้มีหัวใจดวงเดียวกัน วันนี้เป็นโอกาสสำคัญกับการแข่งขันทักษะภาษาไทยของนักเรียนที่ไม่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ เป็นเวทีที่จะพิสูจน์ความมุ่งมั่น และการสร้างอนาคตให้กับพวกเขาค่ะ กิจกรรมอันทรงเกียรตินี้ ได้รับเกียรติจากท่าน ดร.โยธิน สิทธิประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
แล้วก็สามารถที่จะสื่อหาองค์ความรู้ได้ นี่คือผลลัพธ์ที่สำคัญนะครับ
และนายอานนท์ วงศ์วิทย์ ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน ได้ขึ้นชี้แจงในภาพรวมของกิจกรรม โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญในการวัดผลแบบ Multi Skill หรือทักษะที่หลากหลาย ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ได้ครอบคลุมทักษะภาษาไทยครบทั้ง 4 ด้านสำคัญ ได้แก่ การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน เพื่อให้ได้มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างมีคุณภาพในชีวิตจริง ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับคุณครูที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณครูรู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมนี้คะ
ครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับเชียงรายเขต 3 ที่ได้จัดขึ้นมานะครับ ก็เป็นการวัดนะครับ เขาเรียกว่า multi skill ของเด็กนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่โครงการที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่นะครับ
ค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสนะคะ ให้กับนักเรียนบนพื้นที่สูงนะคะ ได้แสดงออกถึงความสามารถนะคะ แล้วก็ได้เป็นการฝึกประสบการณ์นอกพื้นที่ให้กับนักเรียนค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ ในการส่งเด็กแข่งทักษะในครั้งนี้นะคะ ก็มีการส่งผลดีต่อคุณครูนะคะ ก็คือคุณครูเนี่ยก็จะได้รู้นะคะว่าสิ่งที่สอนนักเรียนมาตลอดทั้งเทอมนะคะ ทำให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ได้มากขนาดไหนนะคะ
คุณครูคิดว่ากิจกรรมครั้งนี้คุณครูสามารถนำไปต่อยอดกับนักเรียนในโรงเรียนได้อย่างไรบ้างคะ
ครับผม สำหรับโดยส่วนตัวผมนะครับ ก็คิดว่ากิจกรรมนี้นะครับ เมื่อเราได้ผลแล้วนะครับ เราก็จะนำผลนะครับ ไปปรับพัฒนาการเรียนการสอนของเรานะครับ ให้นักเรียนมีผลที่ดีขึ้นนะครับ ทั้งด้านการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนครับ
ค่ะ ในด้านของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะได้เห็นคุณค่าของตนเองนะคะ แล้วก็เอาปัญหาที่พบหรือว่าในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ไปพัฒนาตนเองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อฟ้าใสค่ะ
วันนี้ฟ้าใสมาทำอะไรเอ่ย
มาแข่งภาษาไทยค่ะ
อุ้ยแล้วคุณครูเขาให้ทำอะไรบ้างคะ
ได้ทำแต่งเรื่อง แล้วก็ข้อสอบค่ะ
โอ้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ได้อะไรบ้าง
วันนี้ได้เพื่อนใหม่ที่เรียนเก่งเหมือนหนูเลยค่ะ
เรียนเก่งกว่าหนูด้วยได้อะไรอีกไหม
แล้วก็ได้ความรู้ต่างๆค่ะ
โอเคค่ะ หนูรู้สึกยังไงกับการแข่งขันครั้งนี้บ้างคะ
ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ
หนูรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
เมื่อเช้าผมได้เล่นเกมทายอาชีพจากเงาครับ
มาชมในมุมมองของฝั่งคณะกรรมการกันบ้างแล้วกันนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
กำลังตรวจข้อสอบค่ะ
กำลังตรวจข้อสอบนะคะ เป็นไงบ้างหนักใจไหมคะกรรมการ
ไม่หนักใจค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กที่เก่งอยู่แล้วค่ะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ดีใจภูมิใจกับคณะครูทุกท่านนะคะ ทุกโรงเรียนที่มีเด็กเก่งขนาดนี้ค่ะ
ครับวันนี้ในช่วงเช้าเด็กได้ฟังคลิปเสียงนะครับแล้วก็ได้ทำกิจกรรมนักสืบเสียง โดยการตอบคำถาม 5 ข้อจากคลิปเสียง 5 นาทีนะครับเด็กๆก็จะได้เพิ่มในทักษะของการฟัง แล้วก็การเขียนการสื่อสารในช่วงเช้าครับส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นการพูดแล้วก็การอ่านถัดจากนี้ก็มีเกมสนุกๆให้เด็กนะครับ มีอาหารอร่อยๆให้ครับ
วันนี้ได้มาพบกับครีเอเตอร์คนดังครูน้ำมาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้คุณน้ำมาเป็นคณะกรรมการชั้นป .2 นะคะ กับกิจกรรมแข่งขันทักษะ วันนี้เป็นการแข่งขันแบบ multi skill ฟังพูดอ่านเขียน แต่ว่าชอบมากนะคะ ชอบมากค่ะพี่ปอยเพราะว่าเขต3เนี่ยเขามีการแข่งแบบที่ให้เป็นแข่งแบบเกม แล้วก็สนุกสนานนะคะคอนเซปต์ก็คือ happy fun แล้วก็ได้ value ก็คือคุณภาพด้วย
และไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ทุกคนในวันนี้คือผู้ชนะที่พิสูจน์แล้วว่าภาษาไทยคือสะพานที่จะเชื่อมพวกเขาสู่โอกาสและการพัฒนา เชื่อว่ากิจกรรมในวันนี้จะทำให้น้องๆเกิด self-esteem และให้เขาได้เชื่อมั่นว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหน ถ้าเขาทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีและสำเร็จแล้ว เขาจะเห็นคุณค่าในตัวเอง ดังคำกล่าวที่ว่า "It doesn't matter if the cat is black or white as long as it catches mice." ไม่ว่าจะเป็นแมวดำหรือแมวขาว ขอเพียงจับหนูได้ก็เป็นแมวที่ดีได้ เหมือนเช่นกับน้องๆเหล่านี้แหละค่ะ ที่ไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม แต่ถ้าเขาได้ทำหน้าที่ของตัวเองในบทบาทของตัวเอง อย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นั่นหมายความว่าเขาก็จะเป็นพลเมืองที่ดีของชาติได้อย่างแน่นอนค่ะ